สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญพระอาจารย์พรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดอยุธยาออกปีพ.ศ. 2509 เป็นพิมพ์นารายณ์เส้นมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับผมถ้าเหรียญรุ่นเนี้ยสวยๆนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นเลยนะราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมบล็อกนารายณ์หนึ่งเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงใต้แขนท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะครับคมเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมจุดสังเกตแรกนะครับบล็อกนารายณ์หนึ่งเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณตรงแขนท่านนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดนะครับบางนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้ด้านในเนี่ยจะเป็นลูกศรนะครับชี้ขึ้นไปด้านบนนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงอักขระนะครับผมตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับผมด้านบนเนี่ยบริเวณตรงนี้จะมีลูกศรนะครับชี้นะครับผมขึ้นไปด้านบนนะครับเป็นลูกศรด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมลักษณะนะครับจะเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวนอนนะครับยื่นออกมานะครับผมโดดเด่นนะแต่บริเวณตรงนิ้วโป้งเนี่ยเขาจะสั้นกว่านะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านนะครับผมมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงนิ้วเท้าท่านเนี่ยเขาจะสั้นกว่านะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงไหล่ท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆนะครับบางคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงไหล่ท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีขีดนะครับผมแนวนอนนะครับคมนะครับนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงประคตท่านนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับเป็นเส้นลวดเล็กนะครับบางนะครับคมอยู่ในร่องน้ำนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณประคตนะครับผมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้เส้นลวดประคตเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมแต่บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กบางนะครับคมอยู่นะครับผมอยู่ในบริเวณร่องน้ำนะครับเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าเนี่ยหลักแสนต้นเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับสภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะแต่มีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะแต่ผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะแต่จุดตำหนินะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับผมก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดคอองค์พระนะครับผมด้านหลังเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปเป็นเส้นลวดเล็กคมลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดคอองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดเล็กบางนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกระบองท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับด้านในเนี่ยจะมีขีดนะครับหลายๆขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงกระบองเนี่ยลักษณะนะครับผมเห็นไหมจะมีขีดนะครับเฉียงๆนะครับหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมขนาดเหรียญผ่านการใช้งานมายังคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงกลางนะครับผมเส้นลวดแขนเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับ บนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดแขนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกอีกทีนึงนะครับเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะครับผมพื้นบริเวณตรงนี้ ลักษณะนะครับผมจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมพื้นตรงกลางบริเวณตรงนี้นะครับผมที่ผมดูนะจะเป็นเส้นลวดนะครับนูนขึ้นมานะครับลักษณะคล้ายๆเป็นช่องสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงข้อเท้าท่านนะครับผมมุมด้านล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นคู่นะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะแล้วบริเวณตรงข้างเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมติดกับเส้นลวดอีกทีหนึ่งนะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงข้อเท้าท่านนะครับผมตรงพื้นด้านในบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับนูนคมขึ้นมานะครับผมแล้วบริเวณตรงข้างเส้นลวดเนี่ยเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนะครับผมตรงลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะนั้นด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นรุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแล้วเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนเลยนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดนะครับเส้นลวดนะครับผมตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณด้านข้างกัน บริเวณหูเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะอาจจะไม่ชัดมากนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับลักษณะที่ผมเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าผ่านการใช้งานมาเนี่ยข้างเขาจะมนๆลักษณะแบบนี้นะก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีร่องนะครับในการตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนเลยนะครับผมมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมนะครับตรงกลางนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ